สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Joonner My ครับ รีวิวแรงมากๆหลังรอบฉายปฐมทัศน์หรือรอบสื่อของภาพยนตร์ Thunderbolts คำวิจารณ์ของแต่ละคนออกมาดีมากๆครับทว่าสิ่งที่มาพร้อมกับบทวิจารณ์ก็มักจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับฉากสปอยฉากหลัง end credit อะไรทำนองนั้น ซึ่งผมก็ไปเจอมาเห็นแล้วต้องบอกเลยว่าน่าตื่นเต้นมากๆ วงเล็บก่อนเริ่มเลยนะครับว่านี่จะเป็นการสปอย end credit ของหนังเรื่องนี้อย่างหนักหน่วงมากๆ แม้ว่าผมจะยังไม่ได้ไปชมมาก็ตาม ฉะนั้นแล้วหลังโฆษณาครับ ทุกคนมีเวลาหลบสปอยกันครับผม หมดปัญหาโฆษณาที่ตัดความฟินเวลาดูวิดีโอ Panda Premium Store บริการ YouTube Premium ราคาเริ่มต้น 19 บาท ใช่แล้วแค่ 19 บาท ไม่มีโฆษณามาขัดจังหวะ แถมยังได้ VIU Premium ฟินฟินฟรีๆไปเลย พิเศษสุดๆ แคปหน้าจอว่ามาจากช่อง Joonner My รับฟรี YouTube Premium 3 วันครับ มีแอดมินคอยช่วยเหลือตลอด 24 ชั่วโมง ต่ออายุเมลเดิมได้ง่ายๆ อัปเกรดความบันเทิงของคุณได้ที่ @pandapm หรือสแกน QR Code บนหน้าจอนี้ คุ้มแล้ว คุ้มเลยครับ ข้อมูลใน Reddit ครับเผยว่าภาพยนตร์เรื่องนี้จะมี 2 End Credit ด้วยกัน นั่นก็คือช่วงกลางที่เรียกว่า Mid Credit Scene และปิดท้ายด้วย End Credit Scene อีกอันนั่นเองครับ และนอกจากนั้นผมก็ยังมีข้อมูลที่อยากจะอธิบายความหมายของเครื่องหมายดอกจัน ซึ่งเชื่อมโยงกับหนึ่งในฉาก End Credit อีกด้วยครับสำหรับท่านที่ไม่ต้องการสปอยมากนัก ฉากกลางเครดิตแรกบอกเลยว่าไม่ได้สำคัญอะไรมากครับ เป็นเพียงแค่ฉากตลกสนุกสนานตามสไตล์ของหนังเพียงเท่านั้น หากเพื่อนๆติดตามตัวอย่างหนังเรื่องนี้ก็น่าจะพอเห็นว่าตัวโจ๊กของเรื่องอย่างอเล็กซีโชตาคอฟหรือเรดการ์เดียนเนี่ยมักจะนำความฮามาในตัวอย่างหนังอยู่แล้ว ซึ่งใน Mid-Credit Scene อันนี้เขาก็โผล่มานั่นเองครับ ซึ่งการโผล่มาของเขาก็คือเป็นการพูดถึงทีมของเขาที่อาจจะไปปรากฏบนกล่องเวดี้ซึ่งเป็นกล่องของเล่นเล็กๆนั่นเองทำให้ฉากกลางเครดิตอันนี้แสดงให้เห็นว่าเรดการ์เดียนเนี่ยอยู่ในร้านขายของชำครับและทีม Thunderbolt หรือทีม New Avenger ซึ่งข้อมูลนี้เป็นสปอยนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันเป็นชื่อที่พวกเขาใช้ในตอนท้ายของภาพยนตร์ นี่คือความหมายของเครื่องหมายดอกจันนั่นเอง แล้วพวกเขาก็ไปปรากฏบนกล่องเวดี้ในที่สุดนั่นเองครับ แน่นอนว่าช่วงที่ผ่านมาผมเองก็ได้มีการตีความสัญลักษณ์ดอกจันที่ออกมาในช่วงที่มันมีโลโก้ 5 แง่งก็คือหายไปแง่งหนึ่งตอนนั้นเนี่ยในตัวอย่างแรกเนี่ยมันมี 6 แง่งเนาะที่ปล่อยออกมา ถัดจากนั้นก็จะเหลือ 5 แง่ง เลยมีการคาดการณ์กันว่าจะเหลือสมาชิกเพียงแค่ 5 คน จากเดิมที่มี 6 และอีกความหมายหนึ่งสัญลักษณ์ดอกจันนี้ก็คือ เมื่อมันห้อยท้ายอยู่ในข้อความใดข้อความหนึ่งข้อความนั้นก็จะเป็นสิ่งชั่วคราวเพียงเท่านั้นทำให้ Thunderbolt กลายเป็นชื่อชั่วคราวนั่นเอง และอาจจะถูกเปลี่ยนเป็นชื่อใหม่ในภายหลัง เมื่อเห็นเป็นแบบนั้นแล้วเนี่ย หลายคนก็เลยมีการเดาและคาดการณ์เอาไว้ว่า ตอนจบของหนังเรื่องนี้เนี่ย Thunderbolt จะเปลี่ยนเป็น New Avenger และขึ้นเป็น wording สุดท้ายของหนังว่า The New Avenger will return นั่นเองครับ ต้องบอกเลยว่านี่ถือว่าเป็นข้อมูลที่ใหม่และน่าสนใจมาก ๆ เพราะขณะนี้ครับเรายังไม่มีทีม Avenger ที่ชัดเจน แม้จะมี Sam Wilson ในบทกัปตันอเมริกา ที่เคยพูดถึงทีม New Avenger ในภาพยนตร์กัปตันอเมริกา Brave New World มาแล้ว แต่มันก็ไม่ได้เกิดขึ้นจริง และในส่วนของกัปตันอเมริกาจะมีเรื่องเล่าเป็นของตัวเองให้ไปรวมทีมอีกเมื่อไหร่ ซึ่งก็อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นเร็วๆนี้แน่ การที่ New Avenger เกิดขึ้นใน Thunderbolt ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เหมาะสม แม้ว่าทีแรก ผมเองคาดการณ์ไว้ว่าทีมนี้เนี่ยจะได้ชื่อว่า Dark Avenger ก็ตาม <laughs> เอาชื่อไหนก็ได้แหละตอนนี้ เพราะว่าจะเข้า Avenger Doomsday แล้ว ขอให้รวมทีมได้เถอะ ชื่อไหนก็มาได้เลยครับ ผมไม่ติด ทีนี้มาดูใน End Credit อันที่ 2 ครับ บอกเลยว่าเนื้อหาสำคัญมากเกี่ยวกับอนาคตของ MCU เลยครับ โดยเฉพาะภาพยนตร์เรื่อง Fantastic Four First Step และ Avengers Doomsday นั่นเอง End Credit อันนี้ครับแสดงให้เห็นว่าทีม New Avenger หรือทีม Thunderbolt เนี่ยอยู่ใน Avenger Tower หรือก็คือ Watch Tower ที่เจ๊วาวตั้งให้นั่นแหละ พวกเขากำลังพูดถึง Sam Wilson ในบทกัปตันอเมริกาว่าแคปเนี่ยมีสิทธิ์ในการใช้ชื่อ New Avenger มากกว่าพวกเราด้วยซ้ำพวกเขาเลยหารือกันว่าพวกเขาจะใช้ชื่อ New Avenger โดยปราศจาก Sam Wilson ไม่ได้ อยู่ตรงนี้ก่อนนิดนึงนะครับ คือหมายความว่า Sam Wilson หรือกัปตันอเมริกาคนใหม่ จะแจมทีมนี้อย่างนั้นหรือ ซึ่งผมบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่เรียบเนียนได้อยู่ ว่าตัวของแซมเนี่ยก็คุ้นเคยกับบักกี้ดี แล้วก็ตัวของจอห์นวอลเกอร์ก็รู้จักมักไม่ชอบกันอยู่แล้ว ต่อที่เนื้อหาของ End Credit กันครับ หลังจากนั้นเนี่ยครับทีมนี้ทีม New Avenger เนี่ยก็จะได้รับแจ้งว่ามีวัตถุกำลังพุ่งทะลุชั้นบรรยากาศของโลกมา และพบว่าวัตถุนั้นก็คือยานของเหล่า Fantastic Four นี่เป็นรายละเอียดที่สำคัญมากครับ เพราะมันแสดงให้เห็นว่า Fantastic Four เนี่ยท้ายที่สุดแล้วเขาจะเข้ามาสู่จักรวาลหลัก Earth 616 ก่อนที่ภาพยนตร์ Fantastic Four จะออกฉาย ซึ่งอาจจะสะท้อนถึงตอนจบของหนังเรื่องนั้นก็เป็นไปได้ ฉาก End Credit ของ Thunderbolts จึงเป็นหมุดหมายสำคัญมากๆครับ เพราะว่ามันเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับเรื่องราวใหญ่ๆ ที่จะเกิดขึ้นใน MCU ต่อไปสำหรับประเด็นเกี่ยวกับทีม New Avenger แม้ว่า Thunderbolt ครับจะใช้ชื่อนี้ในตอนท้ายของภาพยนตร์ของพวกเขาเองก็ตาม แต่ตัวของ Sam Wilson เองก็ต้องบอกเลยว่าเขาก็ยังมีทีมของตัวเองเช่นกัน และทั้งสองทีมก็อาจจะรวมกันเป็น New Avenger ที่แท้จริงก็ได้ในภาพยนตร์ที่จะเกิดขึ้นอย่าง Avengers Doomsday นั่นเอง และก็อาจจะรวมไปถึงสมาชิกคนอื่นๆที่มีรายชื่อและเคยปรากฏและรวมกลุ่มกันแล้ว อย่างเช่น Shang-Chi กัปตัน Marvel ดร. บรูซแบนเนอร์ รวมถึงท่านมหาจอมเวท Sorcerer Supreme คนปัจจุบันอย่าง Wong ก็อาจจะรวมอยู่ในทีม New Avenger ใหม่นี้ด้วยนั่นเองก็ได้ นอกจากนี้ครับก็ยังจะมี รายชื่อที่ยืนยันว่าจะมาปรากฏใน Doomsday อย่างเช่น Ant-Man War Machine แล้วก็ Thor ซึ่งก็อาจจะยังสามารถตีความว่าเป็นส่วนหนึ่งของทีมได้ด้วยนั่นเองสำหรับตัวละครอื่นๆ อย่างเช่น Spider-Man แล้วก็ Doctor Strange ครับ แม้ว่าจะยังไม่ได้มีความชัดเจนเกี่ยวกับบทบาทของทั้งสองตัวละครในหนัง Avengers Doomsday แต่คาดว่าตัวของ Doctor Strange เนี่ย ยังไงก็จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเนื้อหาของ Multiverse แน่นอน ส่วน Spider-Man ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีข้อมูลเปิดเผยอะไรไปมากกว่าชื่ออย่างเป็นทางการที่ออกมาในช่วงหลายสัปดาห์ก่อน ตอนนี้ก็ยังไม่มีอัปเดตอะไรมากมายครับ สรุปแล้วฉากหลังเครดิตของ Thunderbolts นั้นมีความหมายสำคัญมากๆ เนื่องจากเป็นการถือว่าเป็นการวางโครงเรื่องภาพยนตร์สำคัญสำคัญของ MCU อนาคตได้เลย ไม่ว่าจะเป็น Fantastic Four First Step Avengers Doomsday แล้วก็ Avengers Secret War ซึ่งต้องบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะน่าตื่นเต้นทีเดียวกับพัฒนาการของจักรวาล Marvel ที่จะไปสู่ Saga Era นี้แล้ว และแน่นอนว่าอีกไม่กี่วันแล้วครับ ที่เราจะได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้ หวังว่า End Credit ที่ผมเอามาเล่าก่อน จะไม่ถือว่าเป็นการสปอยเกินไปนะครับ แล้วก็หวังว่าอยากให้ทุกคนไปนั่งดูกันฉี่รอดูทั้งสอง End Credit นี้ด้วยตัวเองเต็มๆตา น่าจะได้อรรถรสและตื่นเต้นและอาจจะมีมากกว่าข้อมูลที่ผมได้พูดเอาไว้ในคลิปนี้ ซึ่งสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ขอบคุณที่ดูจนมาถึงตอนนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม สนับสนุนการทำคลิปช่องของเราให้ด้วยนะครับ ชมคลิปอื่นๆที่น่าสนใจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ต่อได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ